สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับวันนี้พาทุกคนมาดูรถไถย้ำนานะ นี่นะเราอยู่กับKUBOTAนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับกับน้าหนอม วันนี้นะครับเอารถไถมาย้ำนานะ เดี๋ยว พาทุกคนดูด้านหลังนะครับจะมีตัวคราดรถไถเดินตามนะครับ นี่นะ โอ้ ดูครับนะครับ นี่นะจะเป็นตัวคราดนะครับของรถไถเดินตามนะครับ น้าหนอมบอกว่า ไม่มีตัวปั่นโรตารี่นะก็เลยใช้วิธีนี้ ในการย้ำนา เพราะว่าถ้าใช้ตัวปั่นนะครับก็จะไวกว่านี้ นี่นะไปนู่นแล้วครับ นี่นะครับ เหตุผลนะครับที่ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่มีตัวปั่นโรตารี่นะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ นี่นะมาแล้วครับ โอ้ ย้ำนานะครับใช้รถไถย้ำ เอาแบบนี้เลยดูนะ โอ้น้าหนอม โอ้เอาไงฮะ กลัวติดหลุมอย่างเดียวนะ ไปนะครับ โอ้ สุดจัดจริงฮะ เกือบไปครับเมื่อกี้ นี่นะใช้ตัวคลาดของรถไถเดินตามนะมาติด กับKUBOTA คันนี้นะ นี่นะครับมาแล้วครับ ส่วนมากนะครับที่นี่นะครับเขาจะทำ เขาเรียกว่านาแห้งนะครับก็คือหว่านข้าว ตอนนาแห้งๆนะครับก่อนที่ฝนจะตกโอ้ แบบนี้เลยบอก โอ้ยน้าหนอมโหดแน่ เอาไงเอาไงตรงนี้ ผ่านไหมโอ้ผ่านไม่ได้ฮะ แกไม่กลัวเลยฮะ สุดยอดจริงๆ ตอนนี้ยังไม่คิดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ วิ่งอย่างเดียว นี่นะรถไถย้ำนา วันนี้ก็ อากาศครึ้มๆนะครับเมื่อวานฝนตกมาหนักเลย ตอนเย็นๆนะ วันนี้ก็หยุดไปหนึ่งวันนะครับฝน ก็น้าหนอมก็ลงทำนานะ เอารถไถแบบนี้นะครับมาย่ำ แล้วก็เอาตัวคราดของ อ รถไถเดินตามนะมาผูกด้านหลัง แล้วก็วิ่งแบบนี้เลยนะครับย่ำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ โอ้ยตรงนี้น่ากลัวครับ นี่นะ โอ้ นี่นะครับ ตรงนี้ โอ้ผ่านไปได้อีกรอบนะ กลัวติดหลุมมากเลยนะครับ ตอนนี้ กระบะนะครับ ก็ติดอยู่นะครับ ออกจากแปลงไม่ได้ ก็อย่าให้รถไถติดเลยนะครับ นั้นกลายเป็นสองคัน นี่นะครับ พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ การย้ำนา แปลงอื่นนะครับ ตอนนี้ก็หว่านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพราะว่าก็หว่านก่อนฝนนะครับ เหลือแต่น้าหนอมนะครับ นี่นะ มาแล้วครับ โอ้ เอา ม้วนอีกรอบหนึ่ง เอาไงวันนี้ตรงนี้เอาไง โอ้ ไปได้ไปได้ นี่ฮะตัวคลาดอยู่ด้านหลังเลยนะครับ มัดเชือกอยู่นะครับ เอาระบบนี้เลยนะครับ <laughs> สุดยอด บรรยากาศก็ช่วงเย็นๆนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ไม่มีโรตารี่ก็จะยากแบบนี้นะครับโอ้โหแต่มีโรตารี่นะครับ ไม่นานนะแป๊บเดียว ปั่นอย่างเดียวเลยนะครับถ้ามีโรตารี่ แต่นี่ไม่มีนะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ ย้ำวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวคาดดึงนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ นี่นะตัวคราบแบบนั้นเลย ไปอีกแล้วฮะ โอ้ย โอ้ย รอดไปได้อีกฮะ ไม่เป็นไร สบายสบายฮะ เนื้อที่ก็ประมาณสักเจ็ดไร่นะ ตรงนี้ทำไปแล้วนะครับ เหลือแค่ อ่า ตรงนี้นะครับ ไม่เยอะแล้ว ตรงครับ ฝั่งโน้นก็ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ทำวิธีนี้เหมือนกันนะครับ ก็เหลือแค่ตรงนี้ มาแล้วครับ โอ้ สบายสบาย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาดู KUBOTA L สามหกศูนย์แปด นะคันนี้นะครับวิ่ง ย้ำนานะครับ นี่นะ ใช้ ตัวคลาดนะครับของรถไถเดินตาม คลาดแบบนี้เลยนะครับนี่นะบรรยากาศ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ